ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก ภาพน้ององุ่นใช้มือจับพ็อกเก็ตบุ๊กขึ้นมาแนบอกด้วยความภูมิใจ The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.ภาพล้อวีลแชร์หมุนไปตามพื้นคอนกรีต
พอประสบอุบัติเหตุมาแล้ว มันก็ทำให้เราถามตัวเองมากขึ้นว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เหมือนค้นหาตัวเองว่ามันจะกลายเป็นความฝันกลายเป็นงานของเรา
อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นกับสุดารัตน์เทียนจักรทำให้กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทไขสันหลังบริเวณคอร่างกายไร้ความรู้สึกร่างกายสั่งการไม่ได้เธอจึงใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์มามากกว่า 14 ปีช่วงแรกๆเธอขลุกตัวอยู่แต่ในห้องจนนานวันเข้าเธอยอมรับในความพิการและเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้พร้อมตั้งเป้าหมายอีกหลายๆอย่างในชีวิตเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดของร่างกายด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง
แสงขาว ภาพกว้างเห็นบ้านน้ององุ่น ภาพโมบายเปลือกหอยแขวนที่หน้าบ้าน ภาพคุณแม่น้ององุ่นยกถาดกับข้าวออกมาจากในบ้าน ภาพน้ององุ่นนั่งทานข้าวกับคุณแม่ แสงขาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการ The Stronger คนหัวใจแกร่งค่ะครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาตามหาสาวน้อยมหัศจรรย์ที่จังหวัดแพร่ค่ะเธอคนนี้เป็นนักเขียนนะคะปัจจุบันนี้เธอมีผลงานถึง3เล่มกันแล้วค่ะได้ยินความสามารถของเธอแบบนี้กันแล้วต้องบอกนะคะว่าเธอเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่อายุ 13 ปีค่ะทำให้เธอนั้นจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ
แสงขาว The Stronger คนหัวใจแกร่ง ตอนพลังที่ซ่อนอยู่ ภาพพิธีกรเข็นวีลแชร์ให้น้ององุ่น
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับน้องสุดารัตน์เทียนจักรนะคะหรือว่าน้ององุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาขนาดนี้แล้วนะคะมาเห็นน้องตัวจริงสาสวยผิวดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าทีนี้ค่ะจะต้องเท้าความเรื่องราวชีวิตของน้ององุ่นสักนิดหนึ่งนะคะน้ององุ่นเองเราใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์เนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
14 ปีค่ะ
ตั้งแต่ปีไหนเอ่ย
ปี 2547 ค่ะ อายุ 13 ปีตอนนั้น
แปลว่าเราประสบอุบัติเหตุตอนอายุ 13แล้วอย่างนี้นี่คืออุบัติเหตุตอนนั้นที่เราเนี่ยประสบเป็นอุบัติเหตุยังไงคะแล้วก็ ไปโดนส่วนไหนของร่างกายเราคะ
ตอนนั้นองุ่นนอนอยู่ในแคปรถปิกอัพอะค่ะแล้วก็มีรถชนกันแล้วก็เลยกลิ้งตกลงไปที่วางเท้าข้างล่างอะค่ะทำให้กระดูกสันหลังบริเวณคอเคลื่อนทับเส้นประสาทไขสันหลังขาดตอนที่ฟื้นที่เกิดเหตุค่ะก็ไม่รู้สึกตัวขยับไม่ได้เลยช่วงแรกๆก็สับสนว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ค่ะแต่ก็มีกำลังใจจากเพื่อนๆพ่อแม่ครอบครัวคุณหมออะไรพวกนี้ค่ะก็จะบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเราก็ไม่รู้จักโรคไขสันหลังไม่ได้คิดว่าเราจะพิการตลอดไปแล้วก็คิดมีกำลังใจเหมือนคนอื่นที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็หายรอให้หมอรักษาช่วงแรกก็คือขยับตัวไม่ได้ก็คือทำกายภาพบำบัดอะไรพวกนี้ค่ะก็มันก็ยังมีความหวังอยู่ในนั้นอยู่ตลอดพยายามหาอะไรทำอะไรพวกนี้ค่ะก็เลยยังมีกำลังใจอยู่ตลอด
แสงขาว ภาพน้ององุ่นทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง แสงขาว
จนสุดท้ายแล้วเรามารู้ตัวแล้วว่าอ๋อยังไงแล้วชีวิตเราจะต้องพิการแบบนี้ตลอดชีวิตตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ที่เราทำความเข้าใจกับความพิการนะคะ
ก็น่าจะหลังจากอุบัติเหตุประมาณ 2-3 ปีที่ว่าต้องออกมาอยู่ที่บ้านไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ องุ่นก็ได้อยู่กับตัวเองถามตัวเองมากขึ้นว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตต่อมันก็เหมือนช่วงตอนนั้นก็อายุ 15-16 ค่ะก็เหมือนเป็นช่วงวัยรุ่นที่เรามองหาอนาคตว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็เพราะว่าองุ่นเป็นลูกคนเดียวด้วยค่ะพ่อแม่ก็ดูแลแล้วก็เราก็รู้ว่าเราต่อไปเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ต้องทำงานต้องอะไรพวกนี้
เอ๊ะแล้วอย่างนี้นี่คือคุณพ่อคุณแม่เองด้วยความที่เราเนี่ยเป็นลูกคนเดียวคุณพ่อคุณแม่เขาดูแลเรายังไงบ้างคะ
ค่ะก็คุณแม่ก็คือก่อนนั้นก็คือคุณแม่ก็อาชีพแม่บ้านเย็บผ้าอะไรพวกนี้ทั่วๆไปค่ะก็พอองุ่นประสบอุบัติเหตุแม่ก็ต้องไปดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปฝึกทำกายภาพฝึกเป็นพยาบาลส่วนตัวก็ช่วยกันดูแลส่วนคุณพ่อก็ทำงานขับรถสองแถวรอบเมืองค่ะ แบบว่าเวลาองุ่นมีอะไรอยากทำก็คือคอยสนับสนุน อาจจะไม่ได้เชิงพูดแต่เป็นเชิงการกระทำที่รู้สึกว่าพ่อแม่ยังอยู่ข้างๆเราสนับสนุนทุกสิ่งที่เราทำมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังใจที่เราก็อยากจะทำอะไรตอบแทน
แล้วอย่างนี้นี่คือ ด้วยความที่เด็กทุกคนเลยจะมีความฝันของตัวเองว่าโตมาอยากเป็นหมออยากเป็นครูอยากเป็นหลายสิ่งอย่างเลยและพี่ก็คิดว่าน้ององุ่นเองก็มีความฝันเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยความที่พอเรามาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ความฝันของเรามีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่า เรามีการวางแผนชีวิตเรายังไง
ค่ะช่วงเด็กๆตอนที่องุ่นยังไม่ประสบอุบัติเหตุนะคะองุ่นก็ยังไม่ค่อยมีความฝันชัดเจนว่าอยากจะเป็นอะไรแค่ตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของตัวเองในการเรียนครอบครัวก็คือฐานะปานกลางทั่วๆไปพ่อแม่ทำอาชีพทำนาแล้วแต่ก็ขยันเรียนเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กกิจกรรมแต่พอประสบอุบัติเหตุมาแล้วมันก็ทำให้เราถามตัวเองมากขึ้นว่าเราจะทำอะไรได้บ้างมันก็เริ่มกลับมา เริ่มจากสิ่งที่เราชอบองุ่นชอบคิดแล้วก็ชอบเขียน มันก็เริ่มเขียนมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนคนอาจจะเหมือนคนพิการทั่วๆไปมั้งคะที่ว่าเราหาอะไรว่าคนพิการเขาทำอะไรได้บ้างอย่างพวกวาดรูปพวกอะไรพวกนี้ค่ะองุ่นก็ลองวาดเขียนเหมือนค้นหาตัวเองว่ามันจะกลายเป็นความฝันกลายเป็นงานของเรา มันก็เลยเหมือนกับว่ากลายเป็นความฝันที่ว่าอยากจะเขียนบันทึกเล่าเรื่องของตัวเองในสิ่งที่คิดการใช้ชีวิตของคนพิการ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันที่ว่าองุ่นทำเขียนหนังสือบันทึกทำมือค่ะ ก็เลยเริ่มทำตรงนั้นก็กลายเป็นความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนมา
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นความฝันแล้วก็ที่สำคัญก็คือความฝันนั้นเป็นจริงเกิดขึ้นมาให้กับพวกเราแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะกลับมาพูดคุยกับน้ององุ่นค่ะถึงความฝันที่ทุกวันนี้เป็นความจริงเรียบร้อยแล้วไม่แน่เผื่อคุณผู้ชมนั้นอาจจะถือหนังสือน้ององุ่นอยู่ก็เป็นได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก The Stronger คนหัวใจแกร่ง
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
มีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก ภาพน้ององุ่นใช้มือจับพ็อกเก็ตบุ๊กขึ้นมาแนบอกด้วยความภูมิใจ The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และ กทปส.ภาพโมบายเปลือกหอยที่แขวนอยู่หน้าบ้าน ภาพน้ององุ่นเขียนสมุดบันทึกด้วยความตั้งใจ
กลับมาในช่วงนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับน้ององุ่นกันนะคะโดยเฉพาะกับกิจกรรมที่ทำอยู่ค่ะแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะน้ององุ่นนั้นมีหนังสือเป็นของตนเองด้วยการเขียนมีทั้งหมดถึง3เล่มด้วยกันแล้วและนี่ก็ถือว่าเป็นหนังสือเล่มแรกของน้ององุ่นค่ะพลังที่ซ่อนอยู่ทีนี้ต้องให้น้ององุ่นค่ะช่วยเท้าความสักนิดนึงว่าอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เรานั้นมาเขียนหนังสือคะ
การเขียนบันทึกก็เหมือนการได้ฝึกเขียนฝึกทำกายภาพไปด้วยได้อยู่กับตัวเองพอองุ่นเขียนมากเข้าเรื่อยๆก็อยากรู้สึกว่าอยากจะเขียนเอาไปให้คุณหมอหรือเพื่อนๆดูว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำเป็นหนังสือทำมือเล่าเรื่องที่ว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็เรารู้สึกอะไรบ้าง ก็เลยเขียนคัดตัวบรรจงทำเป็นหนังสือทำมือเล่มนี้ขึ้นมา
แต่ทีนี้เห็นบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นใช่ค่ะ
ในการเขียนจริงๆก็จะเห็นได้ว่าลายมืออาจจะเป็นอยู่ในช่วงการฝึกหัดเหมือนกลับมาเขียนหนังสือใหม่
เหมือนเด็กๆเลยค่ะ
ใช่นะคะก็จะเขียนตัวใหญ่สักนิดนึงนะคะส่วนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นเล่มแรกน้องจะทำเป็นตัวเลขบอกเอาไว้ใช่ไหมคะ
เป็นไดอารี่เหมือนบันทึกประจำวันบันทึกเรื่องราวดีๆหรือว่าความรู้สึก บันทึกเก็บไว้
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีแอบอ่านไปแล้วบ้างนิดนึงนะคะน้องก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของคนที่มาเยี่ยมอย่างเพื่อนเมื่อกี้เจอสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมน้องบอกว่าตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้รู้สึกรักแม่มากสงสารแม่มากนะคะเพราะว่าแม่ก็ทำงานมากมายแล้วก็ดูแลตัวของเขาจุดเริ่มต้นในการทำหนังสือเลยจริงๆค่ะ อันนี้คือมีคนมาแนะนำหรือว่ายังไงคะ
องุ่นเขียนด้วยตัวเองค่ะค้นหา ก็เริ่มเขียนจากเริ่มเขียนบันทึกแล้วก็เขียนไปให้คุณหมอดูแล้วก็คุณหมอก็สนใจแล้วก็องุ่นก็ได้เริ่มค้นหาว่าถ้าเกิดเราจะทำเป็นหนังสือให้คนอื่นอ่านเราต้องทำยังไงต้องส่งสำนักพิมพ์ก็เลยเริ่มกลับมาฝึกเขียนกับคอมพิวเตอร์พิมพ์ในคอมพิวเตอร์ค่ะคุณหมอก็แนะนำวิธีการจับเมาส์
ภาพน้ององุ่นใช้ปลายปากกาจิ้มบนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์
ตอนแรกก็คือทำเรื่องของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอ่านหุ่นก็เปลี่ยนไปลองเขียนนิยายเขียนเรื่องแต่งที่ว่าคนสนใจจะอ่านเผื่อมันจะเป็นขายได้แต่ก็ส่งไปสำนักพิมพ์ก็ไม่ผ่านการพิจารณาก็ช่วงนั้นก็ท้อเหมือนกันน่าจะ
ค่ะ
6-7 ปีจากอุบัติเหตุไปแล้วเราก็เริ่มถามตัวเองมากขึ้นว่าหรือว่าเราทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าแต่มันก็ยังรู้สึกอยากทำให้ได้ค่ะก็เลยทำต่อมาแล้วพอดีวันหนึ่งองุ่นไปเห็นการประกวดหนังสั้นนะคะหุ่นก็รู้สึกว่าอุ๊ยงั้นเราลองเอาเรื่องที่ของเราทำมาเนี่ยค่ะมาดัดแปลงเป็นหนังสั้นเพื่อว่าจะส่งไปให้คนอื่นอ่านได้ง่ายขึ้น
แสงขาว ภาพน้ององุ่นตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยความตั้งใจ
เรื่องจากชีวิตจริงของสุดารัตน์
เชื่อว่าทุกคนคงเคยตั้งคำถามนี้กับตัวเอง
อันนี้เป็นคลิป แรกที่น้ององุ่นทำเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นหนังสั้นเรื่องแรกที่ดัดแปลงมาจากบันทึกที่เขียนนะคะ
อ๋อ แล้วก็ไปออกรายการก็เลยกลายมาเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตของเรา แล้วขั้นตอนกระบวนการทำนี่มีใครมาช่วยไหมคะ หรือว่าเราทำคนเดียวเลย
ก็ศึกษาเองจากในอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ลองฝึกทำไปเรื่อยๆตัดต่อก็จะถามเพื่อนๆที่เรียนบ้างถาม คนที่มีความรู้ค่ะที่เป็นเพื่อนที่รู้จักกันแล้วก็ลองมาดัดแปลง ถึงองุ่นตอนแรกองุ่นก็ไม่มั่นใจว่าจะทำว่าสวยเพื่อนก็บอกว่าเป็นสิ่งที่เราเป็นก็ดีได้ให้มันสื่อสารจากเราก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็ลองทำออกมาค่ะ
อืม
เพื่อนๆก็สนับสนุนถึงว่าจะไม่มีเวลามาช่วยแต่ก็คอยสนับสนุนให้กำลังใจตรงนั้น
อืม ก็เลยได้รับรางวัลใช่ไหมคะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของตนเองที่ตนเองบันทึกอยู่ในสมุดทำมือ แล้วก็แปลงมาเป็นหนังสั้น
แสงขาว ภาพการ์ตูนแอนิเมชัน
ชีวิตฉันที่ผ่านมาได้เรียนรู้จนรู้ว่า ตัวฉันมีค่ามีความหมายได้จากคนรอบตัวที่อยู่เคียงข้างกัน แล้วอะไรอะไรที่ได้ลงมือทำก็เพราะได้รับคำแนะนำด้วยโอกาสต่างๆ จนทำให้ฉันมีความคิดอยากทำออกมาให้เป็นผลไปตอบแทนใครได้จริงมากกว่าคำขอบคุณ
หนังสั้นก็คือเป็นพล็อตมาจาก บันทึกนี้ค่ะแล้วก็แชร์ไปใน Facebook แล้วก็มีคนเข้ามา อ่านสนใจแล้วก็ได้ออกได้สัมภาษณ์รายการแล้วก็พี่เอ๋นิ้วกลมค่ะที่เป็นนักเขียนเป็นพิธีกรมาสัมภาษณ์ที่บ้านแล้วก็ได้มาดูบันทึกอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็ถามว่าอุ๊ยสนใจอยากจะทำเป็นหนังสือไหมถ้าเกิดให้องุ่นรวบรวมทำออกมาองุ่นก็ว่าอุ๊ยนั่นน่ะคือความฝันขององุ่นที่อยากจะทำองุ่นก็เลยได้ทำหนังสือเล่มแรกออกมาค่ะ
แสงขาว ภาพน้ององุ่นนั่งบนวีลแชร์ตามมองพ็อกเก็ตบุ๊กที่มือจับอยู่ ภาพน้ององุ่นค่อยๆยกหนังสือขึ้นมาแนบอกด้วยความภูมิใจ ภาพพ็อกเก็ตบุ๊กพลังที่ซ่อนอยู่
แล้วแบบนี้นี่คือตัวหนังสือเล่มแรกของเราเนี่ยค่ะ กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะทั้งเพื่อนคนรู้จักอยู่แล้วหรือว่าคนที่ติดตามมาจากรายการแล้วก็คนที่ได้เปิดอ่านก็สนใจที่ว่าเป็นเรื่องที่มีพลังที่ซ่อนอยู่เหมือนเรื่องราวในนี้ไม่ใช่แค่ การต่อสู้ของคนพิการอย่างเดียวแต่เป็นการไล่ตามความฝันด้วยค่ะ
แล้วเล่มที่2ก็คือเล่มนี้เลย How Deep is Your Dream นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดำน้ำของน้ององุ่น ให้น้ององุ่นช่วยพูดสักนิดนึงนะว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราเนี่ยเป็นคนพิการแล้วทำไมเราถึงมาดำน้ำได้ แล้วนำมาซึ่งของการออกหนังสือเล่มนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็เล่มที่2เป็นการต่อยอดความฝันจากเล่มแรกที่องุ่นทำแล้วก็ได้เงินมา ใช้หนี้ที่บ้านอะไรพวกนี้แล้วก็มีเงินเก็บของตัวเองก็รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวเพราะว่าก็อยู่ที่แพร่แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวทะเลสักครั้งแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลเฉยๆแค่ถ่ายรูปมันก็ไม่สนุกเพราะว่าเป็นคนชอบทำกิจกรรมก็เลยลองถามเพื่อนๆว่าเราจะไปดำน้ำได้ไหมค่ะก็ต่อยอดความฝันไปเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าการดำน้ำมันก็ใช้ทุนเยอะค่ะองุ่นก็พอดีไปเจอการแข่งขันชิงทุนนะคะก็เลยชิงทุนเข้าไปแล้วก็ได้ดำน้ำเป็นจริงแล้วก็กลับมาเอาเรื่องเล่านั้นมาเขียนหนังสือด้วย
ภาพน้ององุ่นฝึกดำน้ำกับครูฝึก ภาพน้ององุ่นดำน้ำกับครูฝึกท่ามกลางบรรยากาศสวยงามใต้ท้องทะเล
และที่สำคัญก็คือว่าหนังสือเล่มนี้มีความพิเศษต้องให้น้ององุ่นเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่ามีความพิเศษยังไงเอ่ย
เป็นหนังสือที่องุ่นรู้สึกภูมิใจมากๆเพราะว่าได้รับรางวัล ประเภทสารคดีสำหรับเด็กอายุ 12-18 ปีของเป็นหนังสือดีเด่นของสมเด็จพระเทพค่ะเป็นเหมือนช่วงที่องุ่นค้นหาตัวเองด้วยก็ดีใจที่ว่าหนังสือเล่มนี้จะให้เด็กๆได้อ่านค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นรางวัลนอกจากภาคภูมิใจสำหรับตัวเองแล้วน่าจะครอบครัวแล้วก็คนจังหวัดแพร่เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งค่ะที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2062 นี้เลยนะคะก็เป็นหนังสือที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเราก็ได้นำมาเขียนเป็นเรื่องราวเหมือนกัน อันนี้ให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงเอ๊ะว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วเราถ่ายทอดเรื่องราวยังไงบ้างคะ
ค่ะประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศในฝันของใครๆหลายๆคนที่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็สำหรับองุ่นเองค่ะช่วงที่ว่าประสบอุบัติเหตุแรกๆก็จะอยู่ในช่วงยุคที่ว่าซีรีส์หนังเกี่ยวกับญี่ปุ่นองุ่นก็เหมือนรู้สึกชอบแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขียนมันก็มีความหมายกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิด ไปต่างประเทศครั้งแรกก็คืออยากจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปแบบเก็บข้อมูลหาข้อมูลอะไรตัวเองแล้วก็เดินทางไปกับแม่เรื่องหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่บันทึกเกี่ยวกับการเดินทางเฉยๆแต่เป็นบันทึกเกี่ยวกับช่วงชีวิตที่ว่ารู้สึกดีกับตัวเองก็เลยชื่อว่าความหมายปลายทางค่ะ
แล้วหนังสือแต่ละเล่มสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ตามเพจของสำนักพิมพ์หรือว่าจะติดต่อมาที่เพจขององุ่นได้เลยค่ะ
ภาพพ็อกเก็ตบุ๊กความหมายปลายทาง ภาพมือค่อยๆเปิดอัลบั้มรูปภาพน้ององุ่นตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น ภาพน้ององุ่นพูดคุยกับพิธีกร แสงขาว สัมภาษณ์ความรู้สึกคุณแม่และเพื่อนบ้านที่มีต่อน้ององุ่น
ก็ภูมิใจที่น้องอุ่นเป็นเด็กที่ว่าไม่มีความท้อแท้รู้สึกว่าเขาก็ยังแบบมีอนาคตต่อไป ยังไม่มาคิดว่า เป็นอย่างนี้ละไม่ไปเนี่ยนี่เขาไม่คิดอย่างนั้นอีกนะเขาคิดไปข้างหน้าเขาคิดว่าในนี้อยู่กับพ่อกับแม่อีกนะ แกก็เขียนอย่างนั้นแกก็อ่านของเขาแล้วน้ำตาเราก็ไหล
องุ่นเขามีความที่ว่า ไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆอยู่แบบว่าไร้จุดหมาย คือมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กระตือรือร้นที่จะไม่ท้อ ก็เป็นคนอดทนและสู้ชีวิตทุกอย่างที่ว่ามันเหมือนกับคนปกติไม่ใช่คนที่ว่า จะเป็นคนพิการไงคะแต่ก่อนที่เขาเขียนอยู่พี่ก็มาอ่านก็ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจที่ว่าองุ่น ไม่ท้อต่อชีวิตที่ว่า บางคน ที่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนพิการแล้วก็ ไม่เคยที่ว่าจะคิดที่จะต่อสู้ชีวิตเหมือนองุ่น องุ่นทำได้ทุกอย่าง
ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก The Stronger คนหัวใจแกร่ง
ฉันมาเริ่มต้นที่นี่ เพื่อได้เดินตามอุดมการณ์ของฉัน
โอเค มีปวดตาอะไร เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ มีอะไรก็ติดต่อผมมาแล้วกัน
หมอขอบคุณนะ
ฉันดีใจ ที่ชาวบ้านได้เติมเต็มโอกาสที่จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ส่วนตัวฉันก็ได้เติมเต็มอุดมการณ์ที่ฉันตั้งใจไว้
เพราะการเติมเต็มโอกาสของคนไทย คือหน้าที่ของพวกเรา USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก ภาพน้ององุ่นใช้มือจับพ็อกเก็ตบุ๊กขึ้นมาแนบอกด้วยความภูมิใจ The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.
กลับมาพูดคุยกับน้ององุ่นกันนะคะโดยเฉพาะกับกิจกรรมที่นอกจากว่าน้ององุ่นจะมีการเขียนหนังสือเรื่องราวชีวิตของตนเองนะคะแล้วก็กิจกรรมดำน้ำยังมีกิจกรรมอื่นๆด้วยไหมคะที่ปัจจุบันนี้น้ององุ่นเองก็ยังทำอยู่บ้าง
ก็กิจกรรมหลักๆที่ว่าได้ทำที่อยู่ที่แพร่ก็คือช่วยงานมูลนิธิคนพิการจังหวัดแพร่ค่ะ ก็คือช่วยดูแลเพจแอดมินดูแลคนพิการผู้ป่วยค่ะก็มีคำถามเข้ามาก็จะช่วยตอบหรือว่าเวลาคุณหมอมีคนไข้ใหม่ผู้ป่วยใหม่อะค่ะก็จะให้องุ่นไปช่วยเยี่ยมให้กำลังใจให้คำแนะนำทางผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลหรือผู้ป่วยที่อยู่ตามบ้านที่ว่าให้เขาเปิดโอกาสออกมาใช้ชีวิตเหมือนกัน
คล้ายๆเป็นจิตอาสา เนาะก็คือว่างคุณหมออยากให้เขาไปช่วยให้คำปรึกษาผู้ที่เป็นคนพิการให้เขาได้ออกมาใช้ชีวิตปกติคือเราก็จะไปผู้สร้างแรงบันดาลใจอ๋อนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วมีไปเป็นแบบว่าผู้สร้างแรงบันดาลใจตามโรงเรียนหรือว่าตามองค์กรต่างๆที่เขาเชิญเราด้วยไหมคะ
ค่ะเป็นวิทยากรก็มีบ้างค่ะที่ว่าเชิญไปพูดให้กำลังใจคนอื่นๆจากเรื่องราวขององุ่นนะคะมีคนติดตามมีคนสนใจก็จะมีคนติดต่อเข้ามาถามแล้วก็ทำให้ได้มีโอกาสได้ไปพูดเล่าเรื่องของตัวเองมากขึ้น
แสงขาว ภาพนิ่งน้ององุ่นเป็นวิทยากรพูดให้กำลังใจคนอื่นๆ ภาพนิ่งน้ององุ่นกับคุณแม่และทีมงาน แสงขาว
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการกันบ้างปัจจุบันนี้น้ององุ่นเองเข้าถึงสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการจากภาครัฐยังไงบ้างคะ
ก็คือได้เงินเดือนเดือนละ800 บาทนะคะแต่ก็ยังหางานอยู่เพราะว่าองุ่น มีข้อจำกัดที่ว่าเรื่องการเดินทางค่ะก็อยากจะหางานทำที่อยู่กับบ้านอะไรพวกนี้ค่ะ แต่งานมีมาตรา33 35ที่ว่าจ้างคนพิการมันก็ยังติดที่ว่าต้องไปทำงานอยู่ตามที่ต่างๆค่ะก็เลยยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในตรงส่วนนั้น
ซึ่งตรงนี้ก็ยังขาดสำหรับเราอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลตรงนี้เราก็ได้รับอยู่
ก็คือได้รับอยู่ตั้งแต่อุบัติเหตุใช่ค่ะ
ก็คือฟรีเลย
ก็คือได้ทำบัตรคนพิการแล้วก็เวลาไปโรงพยาบาลก็คือฟรี
ถ้างั้นแปลว่าสิทธิ์หลักๆที่เราเนี่ยได้รับอยู่ก็คือเดือนละ800 บาทแล้วก็การรักษาพยาบาลฟรีนะคะแต่ว่าในเรื่องของ การจ้างงานซึ่งตรงนี้เรายังไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยความที่เราเดินทางลำบากนั่นแปลว่าจริงๆแล้วเราอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามา support ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
เปิดโอกาสให้งานอิสระที่ว่าอย่างองุ่นก็คือเป็นนักเขียนหรือว่างานคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ง่ายขึ้นเหมือนกับการเรียนการสื่อสารอะไรพวกนี้ค่ะก็อยากให้ภาครัฐสนับสนุนบางทีคนพิการหลายๆคนที่องุ่นไปเจอค่ะเป็นเด็กวัยรุ่นก็จะอยู่แต่บ้านแล้วก็ไม่กลับไปเรียนเพราะว่าก็ติดตรงนั้นแต่องุ่นก็คิดว่าการเรียนมันก็ง่ายขึ้นที่ว่าเราสามารถอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะแต่มันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าวุฒิปริญญาอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ต้องไปสอบอยากให้ภาครัฐสนใจเด็กๆที่อยู่ตามบ้านที่ว่า จบแบบว่าประสบอุบัติเหตุหรือว่าป่วยมาแล้วก็ค้นหาตัวเองเหมือนช่วงแรกๆอะค่ะองุ่นก็ว่าคิดว่าองุ่นโชคดีนะคะที่ว่าเป็นคนที่ว่าชอบคิดชอบหาอะไรทำยังตื่นตัวยังอยู่ตรงนั้นนะคะ
เรื่องนี้จริงๆแล้วก็ถ้าพูดถึงก็คือว่า จะเป็นในมุมของการที่อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนสำหรับคนพิการที่อยู่ใน ต่างจังหวัดเดินทางลำบากโดยเฉพาะกับที่ห่างไกลจากตัวเมืองไม่สามารถเข้ามาทำงานได้ถ้ามีนโยบายอื่นๆในการ support คนกลุ่มนี้ก็จะดีมากถูกต้องไหมคะแล้วก็นอกจากนี้ถ้าในมุมของน้ององุ่นเองมองว่าทุกวันนี้เนี่ยคนพิการเองเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากสังคมมากน้อยแค่ไหนคะ
ได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างที่ว่ามีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นหรือการทำสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานที่ต่างๆที่ว่าเราไปทั้งสองฝ่ายอะค่ะทั้งคนพิการแล้วก็สังคมก็ต้องเปิดรับแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวอย่างที่ว่าองุ่นไปเรียนไม่ได้องุ่นก็ค้นหาสิ่งที่ยังมีอยู่อย่างเช่นการเรียนนอกระบบอ่านเองเราก็ต้องกระตุ้นตัวเองด้วย
และอย่างนี้ในอีกมุมหนึ่งน้ององุ่นมองว่าคนพิการทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนสังคมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มากค่ะอย่างตัวองุ่นเองก็ดีใจที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าได้ทำช่วยเหลือคนพิการจากสิ่งที่องุ่นเรียนรู้มาค่ะแล้วก็องุ่นก็ติดตามคนพิการอื่นๆที่ว่าเป็นไอดอลอะไรพวกนี้ค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆไม่ใช่แค่คนพิการหรือคนแตกต่างค่ะทุกคนมีศักยภาพในตัวเองแล้วก็ค้นหาแล้วก็จะโดดเด่นขึ้นได้ถ้ามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
สุดท้ายแล้วให้น้ององุ่นค่ะ ฝากข้อคิดหรือว่าให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่รับชมทางบ้านโดยเฉพาะกับคนพิการสักนิดนึงค่ะ
ก็องุ่นก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าถึงเราจะป่วยหรือว่าพิการหรือว่าเป็นยังไงอะค่ะเราก็ยังมีสิ่งที่เรายังพอจะทำได้ลองค้นหาแล้วก็ลองพยายามทำออกมาค่ะแล้วก็สังคมก็ยังเปิดโอกาสให้เราอยู่เสมอเราก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองลองทำสิ่งต่างๆตามใจแล้วก็มุ่งมั่นพยายามสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นจริงแน่นอนค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของน้ององุ่นวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้ององุ่นมากนะคะที่สละเวลามาพูดคุยมาสร้างแรงบันดาลใจโดยเฉพาะกับคนที่กำลังท้อแท้หมดหวังเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แสงขาว ภาพดอกไม้โยกตามแรงลม ภาพน้ององุ่นถ่ายภาพให้คุณแม่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ภาพน้ององุ่นถ่ายภาพดอกไม้ด้วยความตั้งใจ คำคมจากคุณสุดารัตน์เทียนจักร ลองค้นหาและพยายามทำสิ่งต่างๆ สักวันมันจะเป็นจริง แสงขาว สัมภาษณ์พันตรีสิริชัยทรัพย์สิริ
ในความหมายของรัฐบาลเนี่ยมี7ประเภทความพิการ ความหมายของผมเองในนามสมาคมคนพิการมี3ประเภทครับ 1. คนพิการที่ ไม่เป็นภาระกับสังคม 2. คนพิการที่เป็นภาระกับสังคม 3. คนพิการที่ไม่เป็นภาระกับสังคมแล้วออกมาช่วยเหลือสังคม ท่านดูตรงนี้ครับ รัฐควรจะช่วยเหลือทั้ง3ด้านผมฝากให้คนพิการที่ดูรายการนี้หรือญาติของคนพิการนะครับ สังคมให้โอกาสเราแล้วให้อย่างไรรัฐบาลให้สิทธิ์พอสมควรให้สิทธิ์เรียนฟรีท่านก็ไปเรียนฟรีเราจะต้องเสริมสร้างศักยภาพของเราเองครอบครัวก็ต้องเข้าใจถ้าคนพิการอยากเรียนนะครับ ท่านให้โอกาสเขาบางครั้งสังคมให้โอกาสแล้วแต่ครอบครัวไม่ให้โอกาสอยากเรียนไม่พาไปไม่ทำอะไรรัฐไม่ได้ให้ของเรา 100% ให้บางเรื่องที่รัฐให้ได้เพราะฉะนั้นคนพิการจะต้อง alert ตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองก่อนเสร็จแล้วเราถึงจะขอให้คนอื่นช่วยนั่นแหละเขาเรียกว่าเราต้องช่วยตัวเองก่อนให้เต็มที่ก่อนแล้วถึงไปขอให้สังคมขณะนี้สังคมเปิดโอกาสให้แล้วกลับมาดูตัวเราเองว่าเราช่วยเหลือตัวเองขนาดไหนก่อนที่จะไปเรียกร้องให้สังคมมาช่วยอันนี้ฝากให้คนพิการคิดไว้
และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวชีวิตของน้ององุ่นนั่นเองนะคะและหากคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังท้อแท้หมดหวังในชีวิตหรือกำลังรอโอกาสให้เข้ามาหาตนเองเพื่อทำตามความฝันค่ะให้ลองเปลี่ยนนะคะวิ่งไปหาโอกาสและลงมือทำอย่างที่น้ององุ่นนั้นทำอยู่ไม่แน่คุณอาจจะประสบความสำเร็จอย่างที่น้ององุ่นเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นได้นะคะและวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ The Stronger คนหัวใจแกร่งได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ภาพน้ององุ่นเข็นวีลแชร์ไปตามถนน ภาพน้ององุ่นนั่งจดบันทึก ภาพน้ององุ่นใช้มือจับพ็อกเก็ตบุ๊กขึ้นมาแนบอกด้วยความภูมิใจ The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.